สวัสดีค่ะพี่น้อง เอ่อแฟนๆ ที่คอยติดตามรับชม เอ่อคอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอลำสังเวียนน้อยระฆังทองมื้อนี้ก็มีก่อนลำมาตอนมาฝากในช่วงเข้าพรรษาเนาะพี่น้องเนาะเอ่อเข้าพรรษาก็พากันเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเฮ็ดบุญก็ต้องตั้งใจเฮ็ดเพิ่นมาอ่ามิฉะนั้นการทำบุญตั้งใจเฮ็ดตั้งใจทำมันจังสิมีบุญเนาะ การทำบุญมื้อนี้หรือว่าในช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษาให้พี่น้องฟังก่อนลำทำนองกาฬสินธุ์ม่วนๆอ่ะพ่อใหญ่ เป่าแคนให้ข่อยลำกาฬสินธุ์ให้เพิ่นฟังอ่าเฮ็ดบุญให้มันได้บุญก็เด้อ แล้วมาบัดนี้แม่เอ๋ยแม่ พวกเฮาทุกทุกท่านผู้ถือศาสนาพุทธ เกิดมาเป็นคนไทย ให้แต่งบุญ นอคุณไอ้ แก้ว เกิดมาเป็นคนแล้วควรทำบุญสร้างแต่งแปลงทางดีและชั่วขั้นเอาไว้กันดังกัน แล้วคำว่าดีส่วนนั้นมันขึ้นอยู่กับเฮาทำทำดีผ้าเฮาดีทำชั่วดึงดอกลงพื้น ทำดีพาเฮาขึ้นถึงสวรรค์ทรงแทนแดนสิอยู่ใต้ฟ้ากะรวยล้นกันต่างกัน เพิ่นว่าดีเนาะส่วนนั้นบ่อาจซองเห็นตู จักว่าขาวหรือดำคันกำหมองดอกมุมเมา พุทธองค์เพิ่นยังเว้าบุญใส่งามพ่อป่านแวนบาปเป็นสีน้องกำเหล่เวมุมเมาดอกเก่ามอง คำว่าบุญนอพี่น้องใส่อ่องตองคือใจใหม่ ด้วยเหตุชำระกาย ด้วยเหตุชำระใจบ่กะทำดอกความชั่ว บ่ห่วงแหนละแพงไว้เวทานไปบ่ตานีเหตุผลมีจังซี่อาศัยแห่งท่านสุขจัดเข้ามาเนาะเป็นสองกันห่วงความน้อหมายเอ้ย ไว้ กายยิกาเพื่อว่าสุขทางกาย เจตสิกเพื่อว่าสุขทางใจเบิกบานน้อใจด้วย คือว่ามีความเศร้าในมโนงบานเบิกทมมานัดบ่เศร้าโอ้ยใจเจ้า กะซื่นบาน สุภาษิตเพิ่นกล่าวตานฟังสิอ่านให้ฟังคัก คือสันติสุขังพลัง สุขอันใดสิยิ่งใหญ่กว่าความสงบสุขนั้นไม่มีตีพระองค์ตรัสไว้ คันแม่นกองเอาได้จิตใจเฮาต่างหากกองชำระน้องไปชั่วคันนี้สร้างดอกไฟดี จัดออกไปน้อยจังสี่ห้าอย่างขั้นเต็มใจ เว้าเรื่องหลักธรรมะหากมามาน้อฉันนี้ เต็มไปด้วยโอกาสปิติ หลักคนว่าเต็มใจนั้นจัดเป็นขั้นห้าหมวด คือพุทธปิติโอกาปิติอุเบกขาปิติ เจตนาปิติ อีกอันหนึ่งภาวนาปิติคันวันยินดีแล้วคันเต็มใจหาอย่างคำว่าบุญนอกเพิ่นนางคันเอาไว้บาจังใด เอ้ย แล้วคือถ้าตัววิเคราะห์นั้นได้ตลอดฮอดปัจจัย ตัวบุญเป็นจังใดที่พระองค์เด้อตัดไว้ ละคำว่าบุญบุญนั้นขันตัวขาวหรือละเอียด เจตนาพิกเวง แล้วเพิ่นว่าเจตนานั้นตัวบุญขั้นท่านกล่าวตัวบุญคือตัวขาวบาปเป็นสีน้องกำแลพระองค์สีดอกกาวไข่ จัดเป็นบุญเข้าไว้พร้อมด้วยเจตนาสามนะ คือบุพเจตนาแรกตัดตอนต้น ละเฮามีใจใส่ล้นเจตนาครั้งแรกเหลือพอเดิม หนึ่งบุพเจตนา สองบุญจนาเจตนา สามปรัมปราเจตนาครบสามประการสิ้น และยามเฮาทานกันไปแล้วจิตใจเฮาให้ตั้ง ตรง ละผลทานเฮาสิเกิดขึ้นมาเป็นบัน แม่ลาบอนบุญ หนอ คุณยาย เอ้ย โอ้ยน้องเอ้ย ละนาง อ่าขอบคุณเด้อพี่น้องผู้ที่ฟังอ่าก่อนร้องก่อนลำของหมอลำสังเวียนน้อยระฆังทองอ่าเฮ็ดบุญให้ด้วยความเต็มใจเด้อแม่เด้ออ่าเฮ็ด บ่เต็มใจเพิ่นว่ามันบ่ได้บุญได้ก็บ่ได้หลายคันเฮาเต็มใจแล้วเฮ็ดจังไดก็ได้คือเก่าอ่ามิฉะนั้นก็ในช่วงพรรษาก็พากันเฮ็ดบุญเฮ็ดทานคือหมอลำสังเวียนว่านี่ล่ะเนาะอ่าขอบุญขอบคุณหลายๆที่พี่น้องยังติดตามรับชมหมอลำสังเวียนน้อยระฆังทองอ่าศูนย์แปดเจ็ด แปดหกสี่ สองศูนย์สี่แปดเด้อเบอร์โทรศัพท์อย่าลืม ขอบคุณค่ะ
ครับ